เออหอม
อ่ะ เช้านี้มีอะไร
มีน้ำหอม
อ้าว
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คุกหรอกนะ
<laughs> เออนี่ครับ
ฮะ
อ่ะนะครับผมดูผู้ใหญ่เราจะไปไหนกัน ไปแล้ว
ยัง
เอายังเหรอ
เดียว
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ เงียบเย็นสวยมากเลยคุณดีเนาะน้องผู้สาว อะไรอ้วน เที่ยวให้สนุกนะคะไม่ต้องห่วงชาวบ้านนะคะ เดินมาพื้นรองเท้า เป็นปกติ
เอาเปลี่ยนรองเท้าเหรอ
สวยๆอ่ะ
อ่า นะครับผม สวยมาก เหมือน เหมือน เหมือนสาวๆกำลังจะไปเที่ยวเลยเนาะ
ไม่เหมือนนะใช่เลยนะ
ใช่เลยใช่ไหม
เที่ยวสนุกนะคะ ไม่ต้องห่วงดาด้านะ เราขับเพลงนะ
ได้ได้ทาแป้งแล้วเหรอลูก อ่าได้ได้
มาแล้วไปเข้าไปทำคลิปต่อ
อ่า นะครับผม ตอนนี้ก็
ไปแล้วไปแล้วไปเที่ยวไหนปทุมธานี
อืม นะครับ ดูบริเวณหน้าบ้านก่อน
เพื่อนอะ พักเนาะชีวิตสบาย ชีวิตก็จุ่มสบายจริงๆ
นะครับ ตอนนี้
โอ้
นะครับ สาวๆก็ไปเที่ยวกันแล้วนะครับ
เมียวเมียว แต่เราก็
ขายของ
ใช่แล้วเราก็ไปดูปะประจุงเอาอะไรให้
ไปนะครับผม มาดูกันนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ตื่นเช้ามามีอะไรนะครับผม
เซอร์ไพรส์
มาวางไว้ที่โต๊ะอีกแล้ว นะครับ
ก่อนที่จะมาขายให้เราเฝ้าขายของนะคะไปเปิดของก่อนนะคะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปดู
ค่ะ
นะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ไม่เห่านะคะวันนี้เราต้องดูแลเด็กๆให้ประจุงด้วย
อืม
มา นี่ไปเปิดดีกว่าไม่ใช่ของออยเหรอเป็นของดีๆนะคะ อืม
โอ้โหเงินสดหนึ่งล้าน
หมดแล้ว
นะครับ
ท่านว่า
ว้าว
อะไรลูก อีกแล้วนะคะดีๆถ้าทำตัวดีจะได้โอ
ได้ได้เยอะกว่านี้
้ นะโอ้แบบสะพายสะพายยาวใช่ไหม อย่างนี้เนี่ยน่าเป็นพ่อค้าเก็บเงินดอกนะเนี่ย <laughs> เก็บเงินกู้ อะไร
มาสิ มาสิ ออกมาดิ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดูสิ สวยมากไหม
ใช่ไหมเอามุกตาพายดิ
ถ่ายดิถ่ายดิ
อ๋อ
อ่าเดินมาเดินมา
มุกตาก็มีลุยวิตตอง
อ่าเดินมานี่กันมาอยู่ตรงนี้ดิ ดูสิมาดูสิมาดูสิ ว้าวสีสวยจริงๆเนาะ สีสวยมากๆเลยอ่ะ
ไม่ให้หนูจีจะ
อย่าเพิ่งดิมันเป็นซิปใหม่มันเป็นซิปใหม่มัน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 ยังไอ้นั่นอยู่ลูก
เอ๊ะ
มันยังไม่ไอ้นั่นใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ก็สวยนะ
สีมันมันมันติดได้
ไม่พ่อจะรูดให้มันสลับทางไงมันจะได้แบบว่า
เออมันจะได้ไม่แตก หนู เดี๋ยวพ่อทำให้ก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มา เนี่ย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย คนหน่อยเฮา นะคะ
มาพ่อรูดให้มา มันมันยังแน่นอยู่ลูกมันต้องรูดก่อนอันดับแรก
มันยังแน่น
ปื๊ด ปื๊ด อ่า ได้แล้ว ไหนดูดิ
ไม่มี
อืม
คุณน้องหา
มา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 พายคู่กันพายคู่กันมา
ไปไปไปคู่กันเอาขึ้นดีๆเอาขึ้นดีๆนะไม่เอาไม่เอานะ
มาพายคู่กันเลย
อู้คนละใบเลย
เดี๋ยวเราจะเดินแฟชั่นนะตอนเนี้ย
ของแม่แอลก็ต่างหากแม่แอลเก็บไว้แล้ว
อืม
เอาไว้ออกงานของแม่แอลอะ
โอ้เขาไม่เอาใบละแปดพันเลยอ่ะ
ไว้ออกงาน อื
อ่า
ม
นะ
บ้าแล้วอ่ะขอบคุณค่ะป้าจุงยัง
ครับขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณประจุมมากๆเลยนะครับผม
มองไม่เห็นน่ะ
สำหรับนะครับผมความรักเนาะนะครับ
มองไม่เห็น
ค่ะ
ผมจากประจุมที่มีให้
และเอ็นดู
หนูมองไม่
ครอบครัวเรานะครับ
ค่ะนะคะและเอ็นดูแต่ว่าตัวนี้ใส่สีสีสวยดีเนาะเข้ากับกระเป๋าเลยแบบนี้แบบนี้ก็เก๋เก๋แบบนึงนะคะแบบนี้ก็เก๋อีกแบบนึงนะคะ
ใช่ มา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  อ่า
ใส่เหมือนกันตุ๊กตา
ตอนนี้มีสองแบบแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ใส่อันนี้กับพ่อ เอาใส่ได้ไหมอันนี้
นั่งตรงนี้ก็ได้ ค่อยปวดหัวกับกับลูกเจ้า
ใส่ คุณเอาใส่เลย
อ่ามา
คู่กัน
คู่กัน
โอเค
อืม
อันนี้เป็นแบบสะพายข้างแบบนี้นะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าแบบแบบนี้จะพายได้สองแบบที่ว่าคัดหลังได้ด้วย
อ๋อ เห็นปะเห็นปะ
อืม
ต้องทำแบบนี้เลยไหม
อืมเห็นใช่ไหมโอ้มุกตาก็อยากพายเหมือนกัน
ไปไปเก็บเงินกู้กัน
รองเท้าไม่ใส่อ่ะ หนูอ่ะ
อ๋อ
<laughs> จะไปเก็บเงินกู้ยังไงรองเท้าต้องใส่สิ
อ๋อ เป็นไดเป็นได
ไหน
นะครับ
เป็นไงเลยต้องเอาตาออกนะ
เราเราเราต้องเดินแขนหุบไม่ได้นะครับทีเนี้ย
ทำไม
อ่า
แบบนี้
เป็นเป็นหูสามานตรงตรงจักรแล้
<laughs> แล้วว่าทั้งลูกเลย <laughs> เป็นอะไรกันเนี่ย
<laughs>
โอ้
นะนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
ขอให้ป้าจุ๋มสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับใช่แล้วนะครับ
โอ้
อ้าว
สวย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 
ไม่มี
ไม่มีลูก
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เล่นไม่ไม่ค้นไม่ค้นไม่ค้น
ยังไม่ใช่ อยู่ได้แล้ว
นี่
ตรงนี้เหรอ
อืม
หืม
ไปดูซิ
อ่าฮะมามา จะไปรูดซิปทำไมเอาเดี๋ยวเงินล้านพอออก
อยากได้สาย
เอาเล่นเลยลูกเอากระเป๋าพ่อไปเก็บก่อนให้พ่อเก็บก่อนใช้ตัวนี้ขาดก่อนใช่ไหม
เอามามา ฮะ
ต้องทำแบบนี้อ่ะถ้าต้อง
หรือว่าสลับกันใช้
ค่อยมาใช้หมดแหละ
เปิดมา
อืม
นะครับ
เปิดแบบนี้
อืมจะทำจะทำ
เดี๋ยวนะ ต้องล็อกเก็บไว้นะ
อืมหนูจะทำขากล้องแม่
ต้องล็อก ต้องล็อกไว้ต้องล็อกให้ดี
อืม
อันเหลือเหลือล่ะ
อืม อ่ะพูดกับพ่อ
อาจะแม่นะมีอันนี้หอย ดมดมดม
ไปอาบน้ำไปแล้วยายมุก
ยังไม่อ้า
อ่านะคะก็สองใบเลยค่ะดีๆจัดไปนะคะให้ได้เก็บตังค์ใส่ให้เต็มกระเป๋านะคะ
แก ลักไปเยอะ
อืม
ชิญญาไปว่า
มามาอย่าแกล้งเล่นปะ
อ่ะเริ่มหอมเหรอฉีดดูยัง
ยังเดี๋ยวค่อยฉีดน้ำหอมก่อน
อืมดูน้ำหอม ดูน้ำหอมดูน้ำหอม น้ำหอมผู้ชายนะคะสำหรับผู้ชายนะคะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ มีน้ำหอมด้วย
อันนี้เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ
ไม่ <laughs> รู้ ที่คุคอก คอกคอกหรือเปล่า
ไม่รู้อ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
พอหน่อย
อ๋อ อ๋อของผู้หญิงก็มีเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เปลืองใช่ไหม <laughs> เอาไว้ใช้เวลาออกงานหรือว่าไปไหนก็ได้ใช้ทุกวันก็ได้
อืม ซื้อมาแพงซื้อมาแพง
โอ้กลิ่นมันแรงนะกลิ่นแรงดีนะกลิ่น อืมหอมมากเลยอ่ะ นี่สาวคงจะตืมนะกันไว้เผื่อได้ไปส่งพนักงานส่งอ่ะ
เนี่ยเนี่ยแม่นี่ชีน้ำหอมได้
อ่า
อ่า
เผื่อได้ไปส่งสาวออฟฟิศนะคะ
อืม
ชีจะฟิตแต่เอาไปซื้อมาให้หนูซื้อให้
อ่านะคะ โอเคคลิปนี้ก็ขอบพระคุณป้าจุ๋มมากๆนะค
ไม่อยากหอม
ครั
ะขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูหอมมา
บ
ค่ะนะคะก็
กหอมมากเลยนะ
ที่ดู
ขอให้ทุกผู้ใหญ่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็หอมนะอัน
ทุกๆคนเลยเนาะ
ค่ะ
นี้หอ
นะครับจะได้
เดือนนี้ก็เป็นเดือนวันแม่ด้วย
มมาก
ครับจะได้แข็งแรงนะครับผม
ค่ะ
อันนี้
เกี่ยวอะไรกัน
ก็
หอมมันนะ
วะ
สำหรับคุณแม่ทุกๆท่านก็มีความสุข
อันนี้หอมหอ
ค่ะ
กันทุกคน
มมากก็จะเข็ดตัวตัวตัว
ค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อน
ย